สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาผสมเหยื่อนะครับ เราจะไปตกกันในวันอาทิตย์นี้มีอะไรบ้างไปดูเลยหนึ่งเลยครับ ปังเปล่าขาวปังปั่นนะครับสอง แยมโลตัวนี้บอกเลยว่าปลาเข้าดีนะครับสามนะครับลำลำข้าวหอมครับสุดท้ายสุดท้ายเลยครับปังใบเขียวเดี๋ยวไปดูกันเราผสมกันยังไงครับอย่างแรกเลยครับใส่ไปก่อนเลย นะครับปังขาว นะครับสองกิโลใส่ไปครับ โอเคแล้วเนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับใช้ปังขาว จากนั้นตามด้วยนี่เลยครับ จะเป็นลำยี่ห้ออะไรก็ได้ครับแต่ผมจะใช้เป็นของน้องไม้นะครับข้าวหอมมะลินะครับใส่ไปเลยครับลำ นี้อาทิตย์นี้เราจะไปล่าปลานะครับทุกคน วันอาทิตย์ โอเค แล้ว จากนั้น ตามด้วยไข่เขียวครับใส่ไปเลย ไข่เขียวแล้วแต่คนชอบนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ วันนี้ผมไปได้มาเป็นของลุงพันธ์นะครับสูตรสาม ลุงพันธ์สูตรสาม ใส่ไปเลยครับ อัตราส่วน ประมาณนี้ จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบ จะเป็นขนมปังหนึ่งกิโล ลำหนึ่งกิโลแล้วก็ไข่เขียวหนึ่งกิโลจากนั้นผมคลุกก่อน คลุกเราจะคลุกด้วยการเราจะมาขยี้ครับ จับข้างล่างแล้วเราจะมาขยี้เพื่อที่จะให้มันเข้ากันนะครับเราจะไม่เราจะไม่คลุกแบบนี้เราจะคลุกโดยขยี้ อ่าเพื่อที่ให้มันแตกละเอียดนะครับทุกคน แตกละเอียดแตกละเอียด นี่ หมดเลย บอกได้เลยว่าสูตรนี้ ตะเพียนยี่สก ปลานิล นะครับเข้ามาแน่นอนถ้าใครอยากรู้ว่าสูตรนี้ได้ปลาอะไรบ้างเราจะมีภาพอินเสิร์ตให้ดูเราไปดูแล้วภาพที่เราได้มาเป็นปลาอะไรกันบ้าง เราก็จะขยี้ให้มันเข้ากันนะครับ ขยี้ขยี้เลย จากนั้นเราจะตบท้ายด้วยนี่นะครับ แยมโร เนื่องจาก
ยามโล
แยมโรครับยี่ห้ออะไรก็ได้เลยเนื่องจากเราใช้อัตราส่วนที่เยอะผมก็เลยใช้ สองถุงเลยนะครับแยมโร จัดไป อีกถุงหนึ่ง จัดไป ใส่ไปเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมขยี้ว่า ส่วนใหญ่แล้วแยมโรมันจะ ค่อนข้างมันนะครับเราต้องขยี้ ขยี้ให้มันแตก ขยี้ให้มันแตกให้มันละเอียด แยมโรมันจะค่อนข้างมันเป็นตัวล่อเหยื่อ เวลามัน เราปั้นเหยื่อใส่ตะกร้อลงน้ำเมื่อไหร่มันจะแตกกระจายหอมฟุ้งเรียกปลาเข้ามาแน่นอน นะครับ บอกได้เลยว่าสูตรนี้ ล่าสุดไปมา ยี่สิบ โลครับพี่น้อง สูตรนี้บอกเลย ยี่สิบ โลได้ปลามา โอ้ลงเป็นกินลงเป็นกิน นะครับแล้วก็ขยี้ขยี้เราจะเห็นว่าแยมโลมันยัง ไม่แตกตัวนะครับเราก็ขยี้ขยี้ให้มันเข้ากับ เนื้อเหยื่อของเรา นะครับ แล้วก็ขยี้ให้มันเข้ากัน เพราะว่า แยมโลนั้นมันมาเป็นชิ้นใหญ่นะครับ เราจะไม่คลุกเราจะขยี้ก่อนแล้วเราค่อยคลุกเขาให้เข้ากันสุดท้ายแล้วเมื่อเราผสมให้เข้ากันเสร็จแล้ว ให้เราเอาน้ำนะครับน้ำของบ่อ นะครับมาขยี้ขยี้ ให้มันเหนียวพอที่เราจะตกได้นะครับ จะเอาความเหนียวและแต่ความต้องการเราเลยเหนียวมากเหนียวน้อยแต่แนะนำให้มันอยู่ในความละเอียดที่พอดีให้มันแตกลงน้ำแล้วมันฟุ้งนะไม่ต้องเหนียวมาก ก็ เสร็จแล้วครับประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้เหยื่อก็จะเป็นประมาณนี้เลย บอกเลยว่าหอมฟุ้งนี่ เดี๋ยวไปดูผลผลิตนะครับผลประกอบการเป็นไงเราไปดูภาพอินเสิร์ตกันเลย